สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ปรากฏการณ์ข่าวจริง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ข่าวภาคเที่ยงนั่นเองนะครับ วันนี้ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ เรื่องราวล้ำๆหน่อยล้ำอนาคต
ล้ำหน้า
ล้ำหน้าจริงๆนะฮะการไฟฟ้านครหลวงครับ
ค่ะ
โชว์นวัตกรรมสุดล้ำนะครับ ในนิทรรศการวิศวกรรม ห้าสิบเจ็ด นะครับ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.ร่วมจัดนิทรรศการในงานวิศวกรรม ห้าสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด วิศวกรรมสำหรับอนาคต ที่ได้โชว์นวัตกรรมไฟฟ้าล้ำอนาคต ยกรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ใช้งานจริง ในกิจการของการไฟฟ้านครหลวง และแสดงเทคโนโลยีโคมไฟฟ้าสาธารณะหลอด แอล อี ดี ที่ให้แสงสว่างมากกว่า และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานแต่ประหยัดพลังงานกว่าเดิม ซึ่งงานดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา การไฟฟ้านครหลวงให้การสนับสนุน และร่วมจัดแสดงนิทรรศการในงานวิศวกรรม ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้การไฟฟ้านครหลวงได้ร่วมจัดนิทรรศการภายใต้แนวคิด วิศวกรรมสำหรับอนาคต นำรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้งานจริงในกิจการของการไฟฟ้านครหลวง เพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน ช่วยลดการปล่อยมลพิษ และเป็นองค์กรต้นแบบในการผลักดันการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าในประเทศไทย ตลอดจนการแสดงเทคโนโลยีโคมไฟฟ้าสาธารณะหลอด แอล อี ดี ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงเริ่มเปลี่ยนมาใช้งานจริงแล้วในพื้นที่สาธารณะหลายแห่ง เช่น ถนนเยาวราช ถนนตรีเพชรบริเวณสี่แยกพหลรัตน์และบ้านหม้อ และถนนเพลินจิตบริเวณชิดลมเป็นต้น ซึ่งโคมไฟฟ้าสาธารณะหลอด แอล อี ดี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการให้แสงสว่าง และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าโคมไฟสาธารณะแบบเดิม เพิ่มความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตยามค่ำคืน ในขณะที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าที่น้อยกว่า ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม
เป็นไงคะ
สุดล้ำ นะฮะประหยัดพลังงานด้วย
นี่หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับปรากฏการณ์ข่าวจริงภาคเที่ยงช่วงนี้เราสองคนและทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ